สวัสดีค่ะเกษตรบ้านนาวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นไม้ในตระกูลบอนสี บอนสีก็เป็นไม้ไทยๆถือว่าเป็นไม้มงคลนะคะ สืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณนะคะ วันนี้นะคะที่เห็นอยู่นี้ก็คือไปซื้อมานะคะ อาจจะเห็นได้ว่าพอเราไปซื้อบอนสีมาเนี่ย บางร้านนะคะเขาก็จะมีแต่แกลบนะคะ แกลบแบบนี้เขาก็จะอยู่ได้ในระยะหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนี่ย ตัวนี้คือเอ่อไปซื้อมานะคะ อยู่ได้ในระยะหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะต้องมาเปลี่ยนดินเพิ่มธาตุอาหารให้เขานะคะ อันนี้เนี่ยเราจะต้องทำการเปลี่ยนดินให้เขาใหม่นะคะ เพราะว่าเขามีแต่แกลบนะคะ แกลบมีประโยชน์เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะอยู่ได้ในระยะหนึ่ง เราต้องเพิ่มธาตุอาหารให้เขานะคะ ตัวนี้ สำหรับตัวนี้นะคะก็ชื่อของเขาก็เป็นบอนนกกระทานะคะ ก็มีความสวยงามดั้งเดิมแบบไทยๆนะคะ ส่วนอีกหนึ่งชนิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัวแดงนะคะ ก็สวยงามนะคะ และอีกหนึ่งชนิดนะคะ ตัวนี้ที่จะเปลี่ยนกระถางกันวันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบอนอีเหนานะคะ อ่าอันนี้เป็นบอนอีเหนานะคะ เวลาเราซื้อมาก็จะ มีแต่แกลบแบบนี้เหมือนกันนะคะ อ่าซึ่งของเพื่อนๆนะคะ ถ้าไปซื้อมาจากร้านที่เขาทำส่งนะคะ เขาก็อาจจะใส่แกลบมาเพิ่มปุ๋ยมานะคะ จะงดงามในช่วงแรกๆนะคะ ระยะแรกๆเขาก็จะงามดีนะคะ แต่ถ้าหากเราไม่เปลี่ยนดินให้เขา เขาก็จะโทรมลงนะคะ มาเปลี่ยนดินเพิ่มธาตุอาหารให้เขาวันนี้ ก็มาดูดินที่จะเปลี่ยนนะคะ ดินที่จะใช้เปลี่ยนในวันนี้นะคะ ก็เป็นดินใบมะขามนะคะ เป็นดินหมักใบมะขามกับแกลบนะคะ ตัวนี้ก็คงจะมีแกลบเข้าไปเป็นส่วนผสมเพื่อเพิ่มความโปร่ง เพราะว่าบอนสีจะชอบดินที่โปร่งระบายน้ำได้ดีนะคะ แม้ใบก้ามปู ดินใบก้ามปูก็นำมาปลูกบอนสีได้นะคะ ดินขุยไผ่นำมาปลูกบอนสีได้ วันนี้จะใช้ดินใบมะขามนะคะ หนึ่งส่วนแกลบนะคะ ก็มีก็ใช้แกลบพอประมาณนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีขี้วัวนะคะนำขี้วัวมาเพิ่มธาตุอาหารด้วย ตัวนี้ก็คือขี้วัวนะคะ เพื่อนๆมีขี้วัวเก่าๆนำมาใส่ปนได้ และก็แกลบเผาตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน แกลบเผาตัวนี้ทำให้รากเดินเร็วนะคะ รากออกเร็วระบบรากนะคะ ตัวคาร์บอนตัวนี้ทำให้รากออกดีออกเร็วนะคะ ก็ตัว ขี้วัวนะคะ ก็ผสมลงไปพอประมาณนะคะ อันนี้ ไม่ไม่มีสูตรสำเร็จไม่มีผิดไม่มีถูกตัวนี้ก็ใส่ลงไปพอประมาณแบบนี้นะคะ อ่า พร้อมกับแกลบเผาที่มีอยู่นะคะ ก็ใส่ลงไปคลุกเคล้า ให้เข้ากัน เน้นที่โปร่งนะคะ บอนสีก็ต้องอาชอบดินที่โปร่งๆ ใครไม่มีแกลบก็ใช้เป็นใบไม้ผุๆนะคะ จะเป็นใบไผ่ผุ ใบก้ามปูผุๆ ตัวนั้นได้เหมือนกัน ใบทองหลางนะคะ เนี่ยลักษณะนี้นะคะ ก็จะเพิ่มธาตุอาหารให้เขา เขาจะได้โตเร็วๆ อ่ะ ก็นำมา ตัวนี้ก็สวย จริงๆเขาสวยนะคะ ตัววัวแดงตัวนี้เป็นบอนไทยๆนะคะ เลี้ยงง่าย มีความสวยงาม พอหลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้ว เขาก็จะ เนี่ย คือรากเขาจะเดินเร็ว เพราะความโปร่งของแกบนะคะ แต่เขาก็จะอยู่ได้ในระยะหนึ่ง ช่วงหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเขาก็จะโทรมนะคะ ตัวนี้ กระถางที่ใช้นะคะ ก็เลือกกระถางที่บ้านที่มีอยู่นำมาใช้ประโยชน์นะคะ กระถางเก่าๆก็ใช้ได้ในการปลูกบอน ใช้มะพร้าวรองก้นกระถางได้นะคะ ใส่ดินลงไปค่ะ ตัวนี้เรามีขี้วัวอยู่แล้ว ก็ปุ๋ยก็คือขี้วัวนั่นแหละ ปลูกลงไป อ่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนดินให้เขานะคะ อ่ะ หลังจากนี้เขาก็จะโตอย่างรวดเร็วนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ เนี่ยรุ่นเดียวกันก็คือตัวนี้นะคะ เปลี่ยนกระถางไว้ก่อนหน้านี้ อันนี้เป็นบอนรุ่นเดียวกันนะคะ เขาก็จะ อ่า พุ่งขึ้น เราเปลี่ยนดินให้เขานะคะ เปลี่ยนดินให้เขา ยอดเขาก็จะพุ่งขึ้นแล้วเนี่ย อ่า ถ้า ถ้าเปลี่ยนพร้อมกันก็คงโตเท่านี้แล้วนะคะ ประมาณสามเท่าเลยนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนดิน เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อมาก็เปลี่ยนดินให้เขาด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้บอนนกกระทานะคะ ก็เปลี่ยนเหมือนกัน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ได้เห็นนะคะ ว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วประมาณ อ่า สิบวัน เขาจะเติบโตไปได้แค่ไหนนะคะ วันนี้มาเปลี่ยนดินให้เขานะคะ บอนสีเป็นไม้ไทยไม้มงคลที่สวยงามนะคะ สีใบเขา เอ่อ สวยงามมากๆ มีหลากหลายสี หลากหลายลักษณะด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะใบ เอ่อ ยาว ใบกลม ใบเล็ก แคะๆ ตัวนี้เป็นนกกระทานะคะ อ่ะ และต้นสุดท้ายที่จะปลูกให้ดูวันนี้ก็เป็นบอนอีเหนานะคะ ก็เปลี่ยนเหมือนกัน เปลี่ยนดินให้เขานะคะ เพื่อนๆมีอยู่ก็เปลี่ยนดินเลย อ่ะ บางท่านถ้าไปซื้อมานะคะ ถ้าเห็นว่าดินไม่มีคุณภาพนะคะ ดิน อ่า เขาต้องการธาตุอาหารก็เปลี่ยนลักษณะนี้ อ่า เปลี่ยนดินให้ต้นไม้ก็สามเดือนหกเดือนเปลี่ยนให้เขาครั้งหนึ่งนะคะ เรียบร้อยนะคะ การเปลี่ยนบอนสีสามกระถางวันนี้มาปลูกให้ดูก็ไปรดน้ำให้ชุ่มกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็มารดน้ำให้ชุ่มนะคะ บอนสีเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นนะคะ รดน้ำทุกวันหรือใครจะนำ ถาด ที่มารองก้นกระถางนะคะ ลักษณะถาดแบบนี้จะหล่อน้ำไว้แบบนี้เลยก็ได้นะคะ ถาดไม่มีรูนะหล่อน้ำเอาไว้แบบนี้เขาจะชอบนะคะ ชอบแสงแดดครึ่งวันเช้าตัวนี้ แสงแดดก็ต้องพอเหมาะสีใบเขาจะสวยนะคะ ดินโปร่งดินร่วนระบายน้ำได้ดี เอาละค่ะ วันนี้ก็มาเปลี่ยนกระถางบอนสีให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้เขาหลังจากนี้เขาก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ หัวบอนเขาก็จะใหญ่ขึ้นทำให้เราได้ขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้นอีกด้วยนะคะ เป็นการดูแลบอนสีต้นไม้มงคลของเรานะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้สำหรับเกษตรบ้านนาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะเป็นในเรื่องใดนั้นก็กดติดตามไว้นะคะ ก็จะ ไม่พลาดวิดีโอดีๆที่นำเสนออย่างต่อเนื่องวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ